แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เออดีเพื่อนชาวกีฬาเบดทุกคนเนาะวันนี้นะก็มาพบกับ Breakout เมืองแห่งผู้วิเศษซีซั่นแสงจันทร์กันนะผมก็เป็น easy build กันเนาะโอเคก็แน่นอนนะผมเข้าสู่ easy build กันในรอบนี้ก็ อย่างที่คาดไว้ว่ารีกลับมาเป็นเบรกแสงจันทร์จริงๆนะผมไอเมืองแห่งผู้วิเศษเนาะแถมรอบนี้นี่คือหนักกว่าเดิมเลยนะ เพราะว่าผลัดสุดท้ายที่บังคับในรอบนี้คือ buff บังคับเป็นแสงจันทร์นะผม <laughs> ซึ่งแม่งเป็นตัว Legendary ผมก็เลยมองว่า เอ้ย รอบนี้มันค่อนข้างที่จะยากเกินไปหรือเปล่านะผม ดังนั้นในรอบนี้แน่นอนว่ามันจะบอกว่าเป็น easy build ที่ no legendary ก็คงไม่ได้แล้วถูกไหม เพราะว่าผลัดสุดท้ายบังคับ legendary นะผม โอเค แต่เผื่อใครมีแสงจันทร์ level max ละกันจะได้เล่นตามเซตนี้ได้ หรือถ้าไม่มี max ก็เอาไปปรับปรุงได้ตามที่มีนะผม โอเค ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนผลัดแสงจันทร์ละกันเนาะในผลัดแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นไซบอร์กนะผม คือก่อนหน้านี้ผมใช้เป็นไดโนดอกไม้น้ำถูกไหมรอบนี้เปลี่ยนมาเป็นไซบอร์กแทนนะผม ก็ไซบอร์กเพิ่ง buff มาเนาะ ซึ่งไซบอร์กเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำระยะได้ค่อนข้างเยอะมากนะผม จริงๆในช่วงผลัดแรกๆเนี่ยจริงๆผมมองว่า ปัญหาเลยอะคือเรื่องของทำยังไงก็ได้ให้ผลัดอัศวินเนี่ยเกิดในจุดที่เราต้องการได้นะผมอันนั้นคือ checkpoint หลักที่เราต้องการ นอกนั้นเนี่ยคือ flow นะ คือขอแค่มันเป็นผลัดที่ วิ่ง skill สุดท้ายได้ทำแต้มได้เยอะอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะผม คือต้องบอกเลยว่าในเบรกเนี้ยตัว alternate ค่อนข้างหลากหลายมาก แล้วก็วิธีการใช้งาน alternate ก็ค่อนข้างหลากหลายเช่นกันนะผมโอเคก็ต้องบอกเลยว่าใน patch เนี้ยในเซตที่ผมเล่นอยู่เนี่ยจริงๆเนี่ยเล่นเป็นเซตเดิมเลยก็ได้นะเผื่อใครอยากเล่นเซตเดิมก็เล่นเป็นเซตเดิมได้เลย แต่แค่เปลี่ยนเป็นแสงจันทร์ผลัดสุดท้าย คือก่อนหน้าเนี้ย ผลัดสุดท้ายมันเป็นเลมอนถูกไหมก็เปลี่ยนเป็นแสงจันทร์แค่นั้นนะผมนอกนั้นก็คือเหมือนเดิมเนาะแต่ว่า ต้องบอกเลยว่าถ้าเล่นตามเซตเนี้ยก็คือจะมีการเปลี่ยนลำดับผลัดใหม่นิดหน่อยนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยอัศวินเราจะไปอยู่ตรงผลัด 7 กันถูกไหมแต่ตอนนี้เราจะโยกอัศวินเอามาอยู่ผลัด 6 แทน เพราะว่า buff ในตอนนี้มันจะขึ้นอยู่กับ buff ผลัดที่ 3 ผลัดที่ 6 แล้วก็ผลัดที่ 9 แล้วก็ผลัดที่ 10 นะผม buff ในรอบนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มคะแนนจันเซียวเนาะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราต้องการให้ตัวอัศวินผลัดอัศวินมันทำแต้มได้เยอะเนี่ยเราต้องใช้กับผลัดที่มันเป็นมี buff นะผมก็เลยต้องโยกอัศวินมาอยู่ผลัด 6 แทนเนาะดังนั้นแน่นอนในเรื่องของลำดับการเล่นเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไประดับหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็คือเตือนไว้ก่อนนะผมโอเคก็ไซบอก skill สุดท้ายไปก็ตรงข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวไซบอกมันจะมีเป็นเหมือน potion เป็นขวดน้ำยา potion ข้างหน้านะผม เก็บไปเนาะก็โดดยื้อไปอีกนิดนึงนะผมแต่ว่าเราก็ปล่อยตายปกติเนาะโอเคก็จบผลัดแรกที่612ล้านนะผมแต้มค่อนข้างเยอะเลยเนาะ โอเคเราเข้าสู่ผลัดที่ 2 กันนะผมจะใช้เป็นเจ้าน้องนกฟ้า Blue Slush เนาะก็จะเป็นผลัดเดิมจากเซตก่อนนะผมแต่ว่าจุดเกิดจะค่อนข้างแตกต่างไปจากรอบก่อนพอสมควรเลยนะ เพราะด้วยความที่ Blue Slush เนี่ยเราเกิดไกลกว่าเดิมเยอะเลยนะผมถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ผลัดแรกเป็นตัวไดโนเนี่ยมันจะตายตอนช่วงต้นด่าน ซึ่ง Blue Slush ก็ มันจะไปเกิดตรงช่วงต้นด่านพอดีในช่วงด่านนี้นะผมแต่พอเราเล่นเป็นจังหวะเนี้ยแน่นอนแหละพอมันเกิดไกลขึ้นก็จะมีปัญหาเรื่องระยะอาจจะไกลขึ้นนิดนึงแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเรื่องระยะปัญหาไกลขึ้นเนี่ยเราสามารถปรับปรุงได้เนาะคือในเบรกรอบนี้ต้องบอกเลยว่าผลัด 1-5 เนี่ย สิ่งสำคัญหลักเลยคอหลักนะครับผมคือเราต้องการที่ให้ผลัดอัศวินเกิดถูกจุดเนาะดังนั้นในช่วงผลัด 1-5 เป็นต้นไปเนี่ยโยกย้ายใช้กันได้เยอะมากเนาะถ้าสมมติผลัดนี้เนี่ยจะใช้ตัวที่ทำระยะได้สั้นลงก็มีตัวเลือกนะอย่างเช่นมีวอลนัทอ่ะก็ใช้ได้เนาะหรือจะใช้ตัวที่วิ่งได้ไกลกว่าก็มีพวกสาหร่าย แล้วก็เป็นตัวของน้องมะเฟืองอ่ะก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ผมไม่มั่นใจสาหร่ายเท่าไหร่นะกับตัวของเจ้าน้องอะไรนะ ผมจำน้องไม่ได้ไอ้บัตเตอร์เพรเซลนะผมแล้วก็เจ้าตัวของครีมเคอร์แลนผมก็คิดว่าน่าจะพอใช้ได้นะผมแต่ว่าแน่นอนระยะจะสั้นกว่า แต่ก็คือเป็นทางเลือกนะ อันนี้โน้ตไว้ก่อนเป็นทางเลือก ถ้าสมมติว่าจะเล่นตามแบบผมเนี่ย ก็สามารถเล่นตามบิวผมได้นะผมแต่ว่าแน่นอนแหละเดี๋ยวผมจะใส่ alternate ไว้ให้เหมือนเดิมเนาะโอเคก็ถ้าเป็น Blue Slush ที่พอมาเป็นจังหวะนี้เนี่ยแน่นอนมันจะวิ่งมาไกลกว่าเดิมเยอะนะผมแต่ว่าด้วยความที่วิ่งไกลกว่าเดิมเนี่ยแน่นอนว่าหลายคนจะงงว่าเอ้ยถ้ามันจะเล่นเป็นจังหวะคล้ายๆเดิมเนี่ยถ้าวิ่งไกลกว่าเดิมผลัดอัศวินเกิดจะไม่มีปัญหาหรอ แน่นอนนะผมคือผมอาจจะพูดไปแล้วมั้งว่าผลัดอัศวินเนี่ยผมจะเปลี่ยนเอามาเล่นเป็นผลัด 6 แทนเพราะว่า buff เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ผลัด6นะผมเพื่อให้ทำแต้มได้เยอะขึ้นเนาะก็เลยต้องโยกอัศวินมาเป็นผลัด 6 แทนนะผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผลัด 1-5 เนี่ยถึงเลือกที่จะใช้ตัวที่ทำระยะได้เยอะๆนะผม อาจจะค่อนข้างแตกต่างไปจากบิวเดิมพอสมควรเลยนะสำหรับบิวรอบนี้คือเซตมันค่อนข้างต่างนะผมโอเคก็ Blue Slush บินครั้งสุดท้ายปิดไปเนาะเนี่ยเดี๋ยวมันบินได้อีกทีหนึ่งพอดีนะผมคือค่อนข้าง flow นะถ้าเป็น Blue Slush เซตนี้นะผมโอเค ปิดท้ายไปที่55ล้านนะผม <laughs> เลขสวยเลยนะโอเค โอเค เราเข้าสู่ผลัดที่ 3 กันนะผมก็ในผลัดที่ 3 ผมจะใช้รอบนี้เป็นพาสเทลเมอแรงเนาะ ผลัดที่ 3 เนี่ยเอาจริงๆมีตัวให้ใช้หลากหลายนะ คือจะไม่ใช้พาสเทลก็ได้นะผมพวกปลาไหลตัวเก่าก็ยังใช้ได้อะหรือเป็นกระเบนก็ยังใช้ได้นะผมหรือเป็นทีรามิสุก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าพาสเทลน่าจะทำแต้มได้โอเคสุดละ แล้วก็มันเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าจะใหม่ที่สุดในตรงจังหวะส่วนนี้แล้วเนาะคือจริงๆผมลองเป็นไอตัวทีรามิสุแล้ว ปรากฏว่ามันอาจจะวิ่งไกลไปหน่อย แล้วก็อาจจะกินขวดเลือดจังหวะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าสมมติจะใช้ทีรามิสุผลัดเนี้ยอาจจะต้องเปลี่ยนให้ผลัด 2 เป็นตัวที่วิ่งสั้นกว่านี้เนาะอย่างที่บอกก็จะอาจจะใช้เป็นตัวของพวกตัวแบบครีมเคอร์แรนอะไรอย่างนี้เนาะสามารถใช้ได้เนาะโอเค แต่ว่าผมก็จะ recommend พาสเทลสุดนะ แต่นั่นแหละพาสเทลเนี่ยถ้าสมมติว่าใช้เป็นผลัด Blue Slash ผลัด2เนี่ยแบบที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะค่อนข้างจุดเกิดเนี่ยอาจจะต้องวัดดวงกับริบบิ้นนิดนึงนะผมเพราะว่าเนี่ยบางทีคือริบบิ้นเนี่ยถ้ามัน มาตรงจุดที่มันไม่สามารถไปเก็บพระจันทร์ได้เราก็จะเสียแต้มตรงจุดนั้นไปนะผมแต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยแต้มเฉลี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับเดิมนะอาจจะมีแกว่งบ้างล้าน2ล้านอะไรเงี้ยโดยรวมดังนั้นก็คือมันไม่ได้แกว่งมากขนาดนั้นนะผมดังนั้นก็เล่นสบายๆชิวๆเนาะอย่างที่ว่าเราเน้นเล่นเซต easy เนาะก็อย่างที่บอกเนาะ buff เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มคะแนนเยลลี่จันเซียวนะผมหรือเยลลี่พระจันทร์นั่นแหละ ซึ่งมันจะขึ้นกับผลัด3ผลัด6ก็ผลัด9แทนนะผมรอบนี้เนาะแล้วก็ผลัด10แน่นอนนะมันมีบวกให้ทั้งหมด4ผลัดโอเคก็พาสเทลเนี่ยเดี๋ยวมันจะ skill ได้อีกทีหนึ่งพอดีนะผมก็พาสเทลเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปตายตรงที่มันเป็นแท่น2ชั้นตรงกระโดดนะอ่ะ ก็ถ้าใครแต่ว่าอย่างที่บอกคือเรื่องจุดเกิดจุดตายเนี่ย เบรกเนี้ยอาจจะไม่ค่อยซีเรียสมาก คือหลักๆเนี่ยเราต้องการให้ 5 ผลัดแรกเนี่ยทำระยะไปให้ถึงจุดที่อัศวินจะขึ้นโบนัสตรงปลายด่านที่มันเป็นไอ้ด่านก่อนขึ้นหอนาฬิกาพอดีนะผมอ่ะช่วงด่านนั่นแหละที่มันเป็นด่านหอสมุดอ่ะตรงช่วงด่านนั้นนะผมที่เราจะให้อัศวินไปเริ่มตรงจุดนั้นเนาะดังนั้น 5 ผลัดแรกเนี่ยใช้ตัวอะไรก็ได้ให้ระยะมันไปถึงตรงจุดที่โอเคก็พอนะผมอ่ะโอเค จบไปที่ 529นะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันเนาะ มาเข้าสู่ผลัดที่ 4 กันนะผมผมจะใช้เป็นตัวของจอมโจรเนาะก็หลายคนจะมองว่าเอ้ยทำไมใช้ตัวที่เก่าหน่อยอย่างจอมโจรนะผมก็ในผลัดที่ 4 เนี่ยอย่างที่บอกคือหลักๆเนี่ยในการหลักในการเลือกผลัดนะผมคือให้เลือกตัวที่ทำยังไงก็ได้ให้ระยะของผลัดที่ 6 อัศวินเนี่ยมันไปเกิดตรงจุดที่เราต้องการนะผมซึ่งจุดที่ผมต้องการเนี่ยผมจะต้องการให้อัศวินไปเกิดตรงช่วงปลายด่านหอสมุดพอดี ดังนั้นระยะของ 5 ผลัดแรกเนี่ยค่อนข้างมีผลสำคัญนะก็ถ้าสมมติผลัดนี้เนี่ยมันมีตัว alternate ให้ใช้เยอะนะถ้าจะใช้ตัวที่วิ่งสั้นกว่าผลัดอื่นก็ต้องใช้ตัวที่วิ่งยาวกว่า เช่น ถ้าผลัดนี้ใช้เป็นตัวแบบสาหร่าย หรือใช้ Blue Sludge โยกมาเล่นผลัดนี้อะไรเงี้ยอ่ะผลัดก่อนหน้าก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัวทำระยะใหม่นะผมผลัด3มันจะต้องใช้เป็นตัวของทีรามิสุหรืออาจจะต้องใช้เป็นตัวของปลาไหลไฟฟ้าเพื่อให้ระยะเนี่ยมันได้ถูกต้องหรือผลัดที่5เนี่ยอาจจะต้องเล่นเป็นพวกแบบมันฝรั่งหรือ Sugar Glass อะไรพวกนี้นะผมก็ต้องปรับจังหวะกันเอาเนาะซึ่งถ้าในกรณีที่ผมเล่นเป็นจังหวะนี้เนี่ยผลัด5ผลัดต่อไปเนี่ยผมจะใช้เป็น Sugar Glass นะผมแล้วก็จะให้ Sugar Glass เนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวต่อระยะสุดท้ายเพื่อให้ตัวของผลัดอัศวินไปเกิดตรงช่วงปลายด่านหอสมุดพอดี แต่ถ้าสมมุติว่าผลัดเนี้ยผมใช้เป็น Stollen ก็คือใช้เป็นน้องรถไฟนะผมก็จะเปลี่ยนเนาะก็คือจะเอาเป็นตัวของเจ้ามันฝรั่งไปเป็นผลัดที่ 5 แทนอ่ะก็คืออาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างที่บอก ถ้าผลัดนี้ใช้ตัววิ่งไกลหน่อย ผลัดต่อไปก็อาจจะต้องใช้ตัวที่วิ่งอาจจะไม่ไกลมาก ถ้าสมมติว่าผมใช้ Stollen เป็นผลัดนี้ถูกไหม ผลัดที่ 5 ถ้าสมมุติผมใช้ Sugar Glass เหมือนเดิมระยะก็อาจจะเกินนะผมแต่ก็มีวิธีแก้ปัญหานะ ก็คือเปลี่ยนระยะผลัด 2 ใหม่นะผมก็คือผลัด 2 ก็จะใช้เป็นตัววิ่งสั้นแทนอ่ะอย่างที่บอกคือสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการให้ระยะมันได้ในระยะที่ถูกต้องแค่นั้นเลยนะผมอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆจากการเล่นผลัด 1-5 นะผมนอกนั้นเนี่ยจุดเกิดคือ flow นะขอแค่มัน skill สุดท้ายทันแต้มดีก็พอนะผมโอเคอ้าวเมื่อกี้ผมพลาดสปอตไลท์ไปอันนึงนะผมก็ลบไป2ล้าน5เนาะโอเค ก็จบที่ 545นะผมก็ถือว่าแต้มใช้ได้นะสำหรับจอมโจร โอเค เราเข้าสู่ผลัดที่ 5 กันก็จะเป็นผลัดที่ผมเอามาทำหน้าที่ต่อระยะตัวสุดท้ายนะผมผมจะใช้เป็นน้อง Sugar Glass เนาะก็อย่างที่บอกถ้าสมมติว่าเล่นเป็นเซตนี้นะ แล้วผลัด 4 ใช้เป็น Stollen นะผมให้เปลี่ยน Sugar Glass เป็นตัวของมันฝรั่งแทนอะจังหวะมันจะค่อนข้างใกล้ใกล้เคียงกัน อาจจะสั้นกว่านิดนึง แต่ว่าโดยรวมจุดเกิดจะไม่มีปัญหามากนะผมแต่ถ้าสมมติว่าใช้เป็น Stollen ผลัด 4 แล้วใช้เป็น Sugar Glass ผลัดเนี้ย ระยะเกินนะผมไม่ต้องใส่เครื่องยนต์ก็ระยะเกิน <laughs> ซึ่งพอเราต้องการให้ได้ระยะประมาณนี้ผมก็เลยจะใช้เป็น Sugar Glass ขออภัยนะผมก็จะใช้เป็น Sugar Glass ใส่เครื่องยนต์เนาะ โอเค ก็ถ้าสมมติว่าเล่นเป็นเซตนี้นะ แล้วต้องการเล่นเป็น Stollen นะผมอย่างที่บอก หรือต้องการเล่นเป็น Stollen Sugar Glass ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องเปลี่ยนผลัด 2 ใหม่นะผมหรือเปลี่ยนผลัด 3 ใหม่ให้เป็นตัวที่ทำระยะได้สั้นลง ผมก็อาจจะ recommend ผลัด 2 เนี่ย อาจจะใช้เป็นตัวของเจ้าน้องButter Pretzel อะไรพวกนี้นะผมหรือใช้เป็นน้องนักสืบวอลนัทอ่ะก็ได้เหมือนกันนะผมใช้ดีเหมือนกันนะ โอเค ก็ผลัดนี้จะไม่มีปัญหานะผมก็อย่างที่บอกเนาะผลัดเนี้ยจะทำหน้าที่เป็นตัวต่อระยะผลัดสุดท้ายให้ตัวของ Sugar Glass เนี่ยจะไปตายตอนช่วงปลายด่านนี้พอดีนะผมเพื่อให้ผลัดถัดไปเจ้าตัวอัศวินเนี่ยไปเกิดตรงช่วงปลายด่านเนาะคือถ้าเป็นเซต easy เนี่ยผมบอกเลยว่าจุดเกิดของอัศวินเนี่ยเราสามารถ fix ได้ 2 จุดนะผมคือเป็นจุดที่ก่อนขึ้น bonus time ก็คือไอจุดสมุดกับอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดที่เป็นกองเยลลี่พระจันทร์เยอะๆ เดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ตรงจุดที่สมมติว่าถ้าใครเล่นเป็นอีกจังหวะหนึ่งก็คือสมมติว่าใครจะเล่นเป็นมันฝรั่งผลัดเนี้ยก็คือเล่นเป็นมาเป็นเซตนี้เลย แต่ว่าใช้ผลัด4 Stollen ผลัด5มันฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวจุดตายจุดเกิดมันจะไม่เหมือนกันนะผมโอเค Sugar Glass ก็ตุยไปแต่ว่าเรามีเจ้า Sugar Delight ชุบ1ครั้งนะผม136 หน่วยต้องย้ำทุกครั้งนะผมที่ชุบขึ้นมา <laughs> โอเค ก็เดี๋ยว Sugar Glass จะใช้ skill ได้อีกทีหนึ่งนะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะชี้จุดตรงจุดที่ถ้าสมมติว่าใครจะเล่นอีกบิวหนึ่งนะเดี๋ยวผมแนะนำอีกบิวหนึ่งก็คือเป็นบิวผลัด Stollen ผลัด4แล้วก็ใช้เป็นตัว เจ้ามันฝรั่งผลัด5นะผมก็สามารถใช้ได้ ซึ่งผลัด1ผลัด2ผลัด3เนี่ยใช้เป็นเซตเดียวกันกับเซตนี้นะผมก็ เดี๋ยวตรงจุดตายเนี่ยถ้าสมมติว่าใช้เป็นมันฝรั่งนะผมมันฝรั่งเนี่ยมันจะมาตายตรงจุดที่มันเป็นกองพระจันทร์เยอะๆตรงข้างหน้าตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาตายตรงกองตรงจุดนี้ที่เก็บตัวใหญ่แล้วเป็นกองพระจันทร์เนี่ยมันจะตายตรงช่วงประมาณตรงนี้พอดีนะผมซึ่งมันก็จะตายสั้นกว่าเซตนี้เพราะว่าเซตนี้เนี่ยมันจะมาตายตรงกองสมุดตรงนี้นะผมซึ่งจะทำให้อัศวินเนี่ยเกิดไกลกว่านิดนึงแต่ว่าผมบอกเลยว่าไม่มีผลนะผมดังนั้นก็คือสามารถโยกย้ายปรับเปลี่ยนใช้สอยกันได้เนาะ โอเค เราเข้าสู่ผลัดเจ้าปัญหากันกับผลัดอัศวินโนม ก็อย่างที่บอกผมเตือนไว้แล้วใช่ไหมว่าในการปรับเซตรอบนี้มันจะแตกต่างไปจากรอบก่อนนิดหน่อยตรงที่เราจะโยกอัศวินมาเป็นผลัด 6 แทนนะผมทำให้ในช่วงผลัด1ถึง5เนี่ยตัวจะค่อนข้างเปลี่ยนไปจากเซตเดิมพอสมควรเลยนะ รวมถึงระยะก็เปลี่ยนไปเยอะนะจากเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีจุด checkpoint ที่ค่อนข้างแบบชัดเจนกว่าเดิมนะ แต่รอบนี้ผมบอกเลยว่าผลัด1ถึง5เนี่ยถ้าเป็น easy build นะ อันนี้ย้ำไว้ก่อน ถ้าเป็น easy build เนี่ย ขอแค่ทำยังไงก็ได้ให้ ไอตัวอัศวินเนี่ยมาเกิดประมาณนี้นะผมแล้วถ้าสมมติถ้าผมใช้เป็นมันฝรั่งเนี่ยอัศวินจะไปเกิดตรงกองพระจันทร์ตรงข้างหน้าพอดีก็ระยะจะสั้นกว่านิดนึงแต่ว่าผมบอกเลยว่าไม่มีผลนะผมเพราะว่าสิ่งเราต้องการเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้อัศวินมาเก็บไอโบนัสสุดท้ายของปลายด่านนี้แค่นั้นเลยนะผมถ้าเกิดตรงกองพระจันทร์ตรงนี้พอดีพอดีเนี่ยก็สามารถมาเก็บถึงได้เหมือนกันดังนั้นก็คือเลือกใช้สอยได้ตามที่มีนะผมสมมติว่าใครไม่อยากใช้ชูการ์กลาสอะไรเงี้ยก็หรือไม่อยากหรืออยากเอาสตอเลนมาเล่นไม่มีจอมโจรอะไรเงี้ยปั้นสตอเลนไว้ก็สามารถปรับปรุงมาใช้ได้นะผมหรือไม่มีตัวพวกนั้นเลยก็ลองเปลี่ยนสลับใช้สอยกันดูนะผมสมมุติว่ามีแบบสาหร่ายอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใช้ผัด3หรือผัด2เป็นตัวที่วิ่งได้ไกลกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะผมคือผมก็จะเขียน alternate ไว้ให้ก็ไปลองปรับใช้กันดูนะผมแต่นั่นแหละผมบอกเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้อัศวินเนี่ยมันมาเกิดตรงจุดประมาณนี้ก็คือไม่จุดกองพระจันทร์ไอตัวใหญ่พอดีกับไม่ก็กองก่อนเข้ากองหนังสือปลายด่านไอหอสมุดพอดีนะนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการเนาะก็ถ้ามาเกิดตรงจุดระยะนี้ได้เนี่ยพอเราใช้สมบัติเซตนี้เนี่ยมันก็จะไป เก็บโบนัสปลายด่านนี้ได้พอดีซึ่งเป็นโบนัสหมีนะผมแต้มมันก็จะเด้งมาจากจุดนั้นแหละอะผัดเนี้ยแต้มก็จะได้เยอะนะผมผัดเนี้ยถ้าเล่นแบบปกตินะก็ได้อย่างต่ำก็แน่นอน fix เลยก็900ล้านนะผมอันนี้คือ fix นะ ถ้าเล่นแบบดีๆก็อาจจะขึ้นพันล้านได้นะ <laughs> อันนี้แล้วแต่ฝีมือคนละกันแต่ว่าผมจะเล่นแบบไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะผมจะเล่นแบบชิลๆสบายๆก็คือโบนัสผมจะวิ่งบินกลางจอไปเลยนะ <laughs> จะไม่มีการบินขึ้นบินลงใดๆทั้งสิ้นนะผมโอเคเข้าโบนัสไปเนาะก็อย่างที่บอกต่อให้เกิดสั้นกว่านี้นิดนึงก็คือไปเกิดตรงกองพระจันทร์ก็มาถึงตรงนี้ได้เหมือนกันนะผมถ้าสมมติใช้อีกบิวนึงที่ผมแนะนำเนาะบิวนั้นก็เล่นได้นะผมคือต้องบอกเลยว่ารอบนี้ปรับบิวกันค่อนข้างหลากหลายมากนะผม <laughs> เพราะว่าอัศวินนี่แหละอัศวินเนี่ยตัวปัญหาสำหรับผมเลยอย่างที่บอกเนาะมันพอมันปรับผัดปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้จังหวะมันเพี้ยนไปหมดเลยไงโอเคก็จบที่968ล้านนะผมรอบนี้เนาะ โอเคเราเข้าสู่ผลัดที่7กันนะผมก็ปกติเนี่ยจุดผลัดนี้จะปกติจะเป็นผลัดที่8กันถูกไหม <laughs> ก็เหมือนเราได้ผลัดเพิ่มมาผลัดหนึ่งนะผมแบบเกินมาผลัดหนึ่งนะถ้าเป็นเซตจากเซตเดิมนะผมคืออย่างที่ผมบอกมันจะเล่นเป็นจังหวะเดิมจากที่เคยเล่นใน คลิปรอบก่อนก็ได้แต่ว่าปัญหาคืออัศวินมันจะไม่ได้ buff ซึ่งแน่นอนว่าแต้มอ่ะมันจะได้น้อยกว่านี้ค่อนข้างพอสมควรเลยเพราะว่าเบรกเนี้ยแต้ม buff มันบวกพระจันทร์ค่อนข้างเยอะนะผมในสำหรับกติกาด่านเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าต้องโยกมานะผมซึ่งด้วยความที่พอมันโยกเนี่ยแน่นอนว่า ตัวที่มันจะใช้มันก็จะมีเยอะขึ้นนะผมโอเคก็เหมือนเดิมนะสำหรับผลัด 7 8 9 เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นตัวแค่เหมือนตัวมันต่อแต้มเฉยๆนะผมคือจะเลือกใช้ตัวยังไงก็ได้นะ ถ้าสมมุติว่าจะใช้ตัววิ่งไกลก็ได้ จะใช้เป็นตัววิ่งสั้นก็ได้ อย่างในผลัดนี้เนี่ยก็มีตัวให้ทดแทนค่อนข้างเยอะนะ นักสืบก็เล่นได้นะผมหรือเป็นตัวของเจ้าไอ พวกไดโนเสาร์ฮาบาเนโรอะไรเงี้ยใครมีเก่าๆก็หยิบมาเล่นได้นะใช้ได้เหมือนกันนะผมถือว่าเป็นทางเลือกเนาะแต่ว่าผมคิดว่าสมอน่าจะแต้มดีสุดแล้วมั้งสำหรับตรงจุดนี้ แต้มอาจจะดีกว่าตัวอื่นประมาณแบบ 20-30 ล้านเลยนะผมถือว่าแต้มค่อนข้างห่างจากตัวอื่นเซตอื่นเยอะนะ คือผมคิดว่า Blue Slash ก็น่าจะเล่นได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ายังใช้ Blue Slash ไปแล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่า Small น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้ว นักสืบก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันเนาะคือจริงๆน้องวอนัทน้องนักสืบเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นตัวที่เล่นดีนะ ยิ่งในเบรกนี้ก็ถือว่าเล่นดีนะเพราะว่าบางผลัดถ้าเราต้องการให้ตัวที่เราไม่ได้ต้องการตัวที่ทำระยะได้เยอะเกินไปอะไรเงี้ย น้องนักสืบก็ถือว่าเป็นตัวที่จะมาช่วยตรงจุดนั้นนะให้เราวิ่งไม่เกินเนาะโอเคก็ต้องบอกเลยนะผมว่าในเบรกในช่วงผลัดเนี้ยช่วงผลัดท้ายเป็นต้นไปเนี่ยเรามี 2 ทางเลือกนะผมคือไอทางเลือกเนี้ยมันจะไปส่งผลกับช่วงผลัดสุดท้ายอย่างแสงจันทร์ด้วยนะ ก็ในผลัดเนี้ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นเป็นตัววิ่งสั้นหรือวิ่งไกลนะผมแต่ว่าผมจะ recommend ตัววิ่งสั้นมากกว่านะเพราะว่าแต้มก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะผมแล้วก็บวกกับตัววิ่งไกลค่อนข้างวิ่งนานกว่าแล้วก็เล่นยากกว่าเพราะว่ามีโอกาสพลาดมากกว่านะผมก็เลยแนะนำว่าเล่นเป็นตัววิ่งสั้นดีกว่านะผมแต่ว่า มันจะไปส่งมันจะเป็นที่ผลัดที่ 8 กับ 9 นะผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะโอเคสมอปิดท้ายไปนะผมก็จบที่ 478 ล้านกล้องแชะปิดท้ายไปนะผม โอเคเราเข้าสู่ผลัดที่ 8 กันนะผมก็จะเป็นน้องครีมสตรอเบอรี่เนาะ ในกรณีที่ถ้าสมมติว่าเราทำจังหวะสมอมาสั้นกว่านี้ครีมสตรอเบอรี่ก็จะเกิดสั้นกว่านี้นะผมแต่ว่าก็จะไม่มีปัญหานะ ในถ้าเป็นบิวแบบนี้นะถ้าเล่นบิวแบบนี้นะแต่ถ้าเป็น build top มันก็จะต้องกดองกดออกก่อนอะไรแบบนี้นะผม <laughs> ก็3ผลัดสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะเล่นเป็นเซตเดียวกับที่เป็น build top ก็คือจะใช้เป็น small cream strawberry แล้วก็ปิดท้ายด้วยแมจากวาผลัด9นะผมแล้วก็เป็นตัวแสงจันทร์ผลัดสุดท้ายเนาะคืออย่างที่ผมบอกผลัด8 9เนี่ยเรามี2ทางเลือกคือเล่นเป็นตัววิ่งไกลไปเลยกับเล่นเป็นตัววิ่งสั้นไปเลยนะผมซึ่งเอาจริงๆอย่างที่บอกผมจะ recommend เซตวิ่งสั้นมากกว่าก็ผลัดนี้เนี่ยเอาจริงๆมีตัวใช้ได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ <laughs> คือจะเล่นเป็นรู้สึกว่าลองเดอชาก็เล่นได้นะผมหรือเล่นเป็นตัวไอ้น้องพวกแบบ ไอ อัลมอนด์หรือ โคเบอรี่อ่ะก็พอเล่นได้นะผมแต่ว่าหรือจะเป็นตัวแบบไลแลกอารมณ์ประมาณจังหวะประมาณนั้นอ่ะก็เล่นได้นะผมแต่ผม คิดถึงครีมสตรอเบอรี่อ่ะแล้วก็บวกกับมันโผล่มาในเซตด้วยก็เลยหยิบมาใช้นะคือครีมสตรอเบอรี่เนี่ยมันไม่ค่อยมีบทบาทในชิงถ้วยอะไรไงผมเล่นรีวิวคลิปเสร็จก็เอาน้องเข้ากลุ่มไปเลยนะผมอ่ะอย่างน้อยน้องได้ใช้ใน Breakout ก็ถือว่าดีนะเผื่อใครเผลอไปปั้นน้องมาอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยน้องเก่งใน Breakout นะผมคือต้องบอกเลยว่าครีมสตรอเบอรี่เป็นตัวที่ค่อนข้างดีในการเล่น Breakout นะด้วยตัวจังหวะของมันเองนะผมมันค่อนข้างตอบโจทย์กับหลายๆเซตหลายๆจังหวะเนาะโอเคก็ครีมสตรอเบอรี่เนี่ยเดี๋ยวจะใช้ skill ได้อีกทีหนึ่งนะผมเพราะถ้าสมมติผลัดเนี้ยจะใช้เป็นตัววิ่งไกลเนี่ยผมจะ recommend เป็น Sugar Glass นะถ้าสมมติยังไม่ได้ใช้นะผม <laughs> หยิบ Sugar Glass มาใช้ผลัดนี้ได้นะหรือจะใช้เป็นตัวของเจ้านักดาบเจ้าตัวไอ้น้องไอ้นี่ก็ได้นะผมราสเบอร์รี่ก็ได้นะเผื่อใครยังมีอยู่นะผมมูสราสเบอร์รี่ก็ถือว่าใช้ได้นะผมโอเคปิดท้ายไปนะผม ก็จบที่445ล้านพอดีนะผมอ่ะโอเค มาเราใกล้ความจริงกันเข้าไปแล้วนะผมกับผลัดที่9กันเนาะผมก็ใช้เป็นน้องแม่จักวานะผมก็อย่างที่ผมบอกถ้าสมมติว่าเล่นเป็นสายวิ่งไกลอ่ะอันนี้ผมบอกไว้ละกันก่อนที่จะไปเริ่มผลัดแสงจันทร์นะผมก็คือถ้าสมมติว่าเล่นเป็นสายวิ่งสั้นเนี่ยสมบัติกับเซตมันจะต่างกันนะผมคือถ้าเล่นเป็นตัววิ่งสั้นเนี่ย ในกรณีเนี้ยมันจะเหลือขวดเลือดให้เก็บสำหรับแสงจันทร์นะถ้าเล่นมาแบบจังหวะผมเนี่ยแสงจันทร์เนี่ยมันจะเหลือเลือดประมาณ2ขวดมั้งอ่ะ2ขวดเลือดเล็กมันจะไปเกิดตรงจุดกองประมาณนั้นพอดีนะผมซึ่งถ้าเป็นเซตปกติเนี่ย มันจะสามารถใช้สมบัติชุบแล้วทำให้สามารถ skill ท้ายทันแล้วแต้มมันจะเยอะได้นะผมแต่ถ้าในกรณีที่จะใช้เป็นตัววิ่งไกลก็ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องปรับสมบัติแสงจันทร์ใหม่ก็คือจะใช้ชุบไม่ได้นะผมเพราะว่าใส่ชุบไปก็ skill ท้ายไม่ทันอยู่ดีผมจะ recommend ว่าให้เล่นเป็นแบบสายทำแต้มล้วนไปเลยถ้าในกรณีที่เราใช้ผลัด8ผลัด9เป็นตัววิ่งไกลนะผลัด7ผลัด8ผลัด9เป็นตัวที่แบบวิ่งไกลทำระยะได้ค่อนข้างไกลมากอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะผมแต่ว่าเอาจริงๆผมจะไม่ค่อย recommend เล่นแบบนั้นเท่าไหร่เพราะว่ามันค่อนข้างวิ่งไกลมีโอกาสที่จะพลาดง่ายนะผมคือเล่นค่อนข้างยากกว่านั่นแหละ แต่ถ้าเป็นมูสราสเบอร์รี่ผมแต่ว่าถ้าหมายถึงเรื่องตัวอะไรเงี้ยผมมองว่าตัวพวกนั้นมันตัวมันเองอะเล่นไม่ได้ยากมากหรอกมันไปยากตรงที่จุดที่มันวิ่งไกลแล้วก็อาจจะมีปัญหานิดนึงตรงที่ทำให้ผลัดสุดท้ายแต้มแสงจันทร์เนี่ยมันหดลงเพราะว่าใช้เป็นสมบัติชุบ skill ท้ายไม่ทันอะไรเงี้ย มันจะทำให้แต้มหายนะผมก็เลยผมจะ recommend เล่นเป็นตัวแบบนี้มากกว่าเนาะก็ผลัดนี้ถ้าใครจะเล่นเนี่ยมันก็สามารถเอาเป็นตัวที่จังหวะคล้ายๆกันมาเล่นได้นะผมหรือเป็นตัวอื่นก็ได้เช่นลองเดอชาอะไรเงี้ยหรือครีมสตรอเบอรี่โยกมาเล่นเป็นผลัดนี้ก็ได้เหมือนกันนะเผื่อใครจะใช้นะผมหรือเป็นน้องพวกอัลมอนด์หรือเป็นตัวแบบ ไอ้พวกตัวจังหวะแบบ จังหวะ เก็บขวดเลือดใหญ่3ขวดอะไรเงี้ยตัวพวกนั้นก็ใช้ได้นะผมโอเคแม่จะกวาปิดท้ายไปเนาะก็ตรงจังหวะท้ายเนี่ยถ้าโดดเก็บสมบัติหอยทันแต้มก็จะบวกเพิ่มขึ้นมานะผม โอเคก็จบที่455ล้านนะผมเดี๋ยวเราไปปิดกันที่ผลัดสุดท้ายกันเนาะ มาเรามาสู่ผลัดสุดท้ายกันนะผมกับแสงจันทร์เนาะก็เป็นผลัดล็อกประจำ Breakout รอบนี้นะผมก็แสงจันทร์เนี่ยผมบอกไว้เลยก่อนเลยนะถ้าเล่นมาเป็นจังหวะแบบผมนะผมอย่างที่บอกมันจะเหลือขวดเลือดให้เก็บก็คือแมจากวาเนี่ยมันจะเก็บขวดเลือดไปเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่ได้กินขวดเลือดไปหมดถ้าสมมติเล่นเป็นเซตจังหวะวิ่งไกลเนี่ยแน่นอนว่ามันจะกินขวดเลือดไปจนหมดนะผมทำให้ไม่เหลือขวดเลือดให้แสงจันทร์ซึ่งแน่นอนแหละแสงจันทร์ก็จะใช้ skill สุดท้ายเพิ่มทันไม่ได้ต่อให้ใส่สมบัติเป็นชุบก็ไม่ทันนะผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงใช้เป็นตัววิ่งสั้นเนาะแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นสมบัติเซตนี้เนาะก็คือใช้เป็นไข่แผนที่เนาะเติมเลือดเพื่อให้แสงจันทร์เนี่ย skill ท้ายได้ทันพอดีซึ่งมันจะพอดีแบบเป๊ะมากเนาะ <laughs> อาจจะหวาดเสียวนิดนึงนะแต่ว่าก็จะเป๊ะแบบเป๊ะเนาะอาจจะคือไม่ได้ยากอะถ้าเป็นในกรณีที่ใส่ไข่มาอันเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่ายากเนาะมันต้องโดดยื้อเนาะดังนั้นก็เลยใช้แผนที่เป็นตัวช่วยเนาะแต่ถ้าสมมุติใครคิดว่าตัวเองเอ้ยสบายฉันโดดยื้อได้อะไรเงี้ยก็อาจจะเปลี่ยนตัวของแผนที่เป็นตัวของเจ้าแคนดี้ดาวตกหรือเป็นตัวของแผนที่ดาวหรือโคมดาวอะไรเงี้ยได้นะผม หรือเป็นจรวดไอจรวดขวดน้ำป๊อปอ่ะก็เล่นได้นะผมเพื่อเพิ่มจำนวนเยลลี่ดาวให้มันเสกแต้มได้เพิ่มได้เยอะขึ้นนะผมอันนี้คือเป็นทางเลือกนะ <laughs> อันนี้คือในกรณีที่คิดว่าโอเคนะผมกับอีกกรณีหนึ่งก็คือเล่นมาเป็นสายวิ่งไกลซึ่งแน่นอนแหละถ้าเป็นเล่นเป็นตัววิ่งไกลมาก่อนหน้านี้สมมติว่าผัด 7 8 9 เป็นตัววิ่งไกลเลยเล่นแบบ full set เลยไดโนเสาร์เล่นผัด 8 เป็น Sugar Glass เล่นผัด 9 เป็นตัวของมูสลาสเบอร์รี่เงี้ยซึ่งผัด 10 หรือก็คือเจ้าแสงจันทร์เนี่ยก็จะไม่เกิดตรงจุดก่อนหน้าที่มันจะมีขวดเลือดนะผมดังนั้นจังหวะก็จะเปลี่ยนก็คือจะใช้เป็นแนะนำจะใช้เป็นทำแต้มล้วนไปเลยจะดีกว่าหรืออาจจะใช้แผนที่หรือ ตัวแบบ สมบัติที่เพิ่ม speed เช่นรองเท้าหรือเครื่องยนต์ถ้าสมมติใครไม่ได้ใช้ในผลัดที่ 5 อะไรเงี้ย ใช้เป็นเซตที่ผมแนะนำอย่างใช้เป็นสตอเรนผัดเป็นตัวของเจ้ามันฝรั่งซึ่งมันไม่ได้ใช้เครื่องยนต์อะไรเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะผมก็จะเหลือเครื่องยนต์มาใช้เล่นกับผัดนี้ได้เหมือนกันก็คือต้องบอกเลยว่าผัดรอบนี้ค่อนข้างที่จะอิสระมากจริงๆนะผมมันสามารถเลือกปรับใช้ได้เนาะ คือตอนที่ผมทำบิวอะคือที่มันนั่งทำบิวนานอะไม่ใช่ว่าหาเซตไม่เจอนะแต่คือหาเจอแล้วเว้ยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงให้มันได้แต้มเยอะที่สุดเพราะว่ามันค่อนข้างใช้กันได้เยอะมากแล้วมันต้องปรับปรุงเยอะมากเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงช้าเนาะสำหรับ Breakout Easy รอบนี้เนาะเอาโอเคตรงจังหวะท้ายเนี่ยเห็นไหมมันจะบินสุดท้ายได้แบบเป๊ะแบบเป๊ะจริงๆเนาะคือเป๊ะเป๊ะแบบไอ้นี่เลยอะแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งผมลืมพูดไปถ้าเป็นกรณีที่แสงจันทร์เวลไม่ตันเนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ต้องปรับสมบัติกันอีกทีเนาะโอเคก็จบที่981ล้านก็จบที่6,056ล้านพอดีเนาะก็เกิน 6,000 ล้านนะเป้าหมายของผมก็คือขอให้เกิน 6,000 ล้านสำหรับเซต Easy Build ก็ถือว่าผ่านแล้วเนาะเอาโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย